สวัสดีค่ะพบกับช่อง Pleng Warissara นะคะ วันนี้ก็มาทำ night routine กันดีกว่านะคะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันแล้วว่าจะเดินทำไมวะอ่ะก็ยืนเฉยๆก็ได้อ่ะนะ จ้ะ โอเคค่ะ วันนี้จะมาทำ night routine กันนะคะ ระหว่างอยู่ที่ห้องก็เหงาๆนะคะ ก็เลยหยิบโทรศัพท์มาทำ night routine นะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปอาบน้ำนะคะ ก็ ทำภารกิจส่วนตัวเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะทำอะไรตอนนอนบ้างนะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างหน้ากันก่อนนะคะ ก็วันนี้ไปโรงเรียนไปรับหนังสือมานะทุกคน ซึ่งก็ต้องเอาที่คาดผมคาดทุกวันนะคะ เพียงจะต้องคาดผมทุกวันเลยนะคะ ก็ล้างมือล้างไม้อะไรเรียบร้อยนะคะ คือตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่า หน้าของเพเนี่ยเป็นสิวเห็นปะ ต่างๆนานาไม่รู้ว่าน่าจะเกิดจากอเมนจะมามั้งนะคะ ก็เพลงใช้ของนี้เลยนะเขาไม่ได้จ่าย แต่เพลงก็ใช้นะคะเพราะแม่เพลงบอกว่ามันดีเพลงก็เลยซื้อมาใช้นะคะ มันคือ Honey วี บี บี เอส ซี เห็นแม่บอกว่าใช้มาตั้งนานแล้วนะ เออเห็นแม่บอกว่าแม่ชอบใช้มาตั้งนานแล้วใช้ตั้งแต่ยังไม่ตั้งแต่เรายังไม่เกิด <gasps> กล้องอย่าไหลกล้องอย่าไหล กล้องมันจะไหลทุกคน คือแบบว่าก็คือแบบนั่นแหละนะทุกคนนะ กล้องมันจะไหลทุกคน กล้องมันจะไหลเมื่อ ก็ห้ามไหลสิเฮ้ยอย่าไหลนะ ก็ทุกคนก็จะเห็นว่าทำไมอีเพลงไม่ล้างโทนเนอร์นะคะเพราะขี้เกียจไม่ล้าง cleansing เพราะว่าขี้เกียจนะคะ ทุกคนก็มันไหลบ่อยมากเลยอะ โหยอย่าเชี่ย ก็มา ก็ล้างหน้าวนไปเจอขออนุญาตไปล้างหน้าให้เสร็จก่อนนะคะแล้วก็อาบน้ำให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะบ๊ายบายอ่ะทุกคนไปโอ้ยเชี่ย อ่ะทุกคนขออภัยในคำหยาบนะคะ ก็เข้าเพลงนะคะไปอาบน้ำมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะเปิดแอร์แล้วนะคะ อันนี้ก็เปิดพัดลมนะเดี๋ยวปิดพัดลมเปิดแอร์ก่อน โอเคมันสีทำไมเปิดไม่ได้ ก็เพลงไปเปิดแอร์มาแล้วอ่ะเพลงเปิดแอร์คน ขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าลงครีมอะไรตอนนอนนะคะ ก็หลักๆประจำที่จะลงบ่อยๆก็คือนี่เลยจิ๊ดจักจักจัก เป็นตัวนี้นะคะ เป็นเหมือนว่านหางจระเข้เนาะ ก็ตัวนี้มันเป็นเหมือนเจลว่านหางนะคะ ก็ทุกคนก็ไม่จะไม่ค่อยเห็นเพลงลงเพลงมีคนไม่ลงครีมตอนนอนนะ แต่เดี๋ยววันนี้จะมาลงให้ดูกัน ก็จะไม่ค่อยลงเท่าไหร่ก็ส่วนใหญ่ก็จะทาประมาณนี้นะคะ ก็นั่นแหละทำให้เกิดสิวนะคะทุกคน คือไม่ค่อยรักษาหน้า หน้าเลยเป็นสิวยังไงทุกคน แต่งหน้านะ แต่ไม่รักษาหน้า งงไม่ไหว อ่ะค่ะ ต่อไปนะคะ นี่นะคะ เป็นโก มาสเป็น sleeping mask นะคะ คืออันนี้เป็นมาสแบบไม่ต้องล้างออกนะคะ เป็นมาสเนาะ ตัวนี้เขาบอกว่ามันจะช่วยให้หน้าเราดูกระจ่างใสด้วยนะคะ ใช่ปะ ใช่เขาบอกมันจะช่วยแบบลดริ้วรอย นะจ๊ะ คือตอนนี้สิวไง ก็ริ้วรอยจากสิว ก็ไปปรับกล้องมาใหม่นะคะ ซึ่งจากเนื่องจากกล้องมันไม่ได้นะคะ ก็ เสร็จแล้วนะคะ มีแค่นี้ แล้วก็เดี๋ยวจะลงนี้ ลิป วัสลีนนะคะ ทาปากนิดหนึ่ง ก็ทาไปคิ้วด้วย ก็ปากแห้งอะไรเงี้ย นะคะ มันดีทุกคนปากมันชุ่มชื้นมากเลยนะทุกคนนะ เห็นปะอ่ามันชุ่มชื้น แล้วก็สิวเต็มหน้าทุกคนตอนนี้เพลงไม่ไหวแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาหวีผมกันทุกคน ก็ตอนนอนเพลงก็จะหวีผมด้วยนะคะทุกคน ก็แทะผมอ๋อคือผมมันยังไม่ได้สระคนก็เลยจะแบบแปลกๆนิดนึงนะคะวันนี้ เออ คือมันมันแบบมันมันจะ อะไรเขาเรียกว่าอะไรน้ำกรดไหลย้อนหรืออะไรนี่แหละ คือจะชอบเป็นกรดกระเพาะอาหารนะคะ กรดเกินเนี่ยกระเพาะอาหารไปแล้วกรดไหลย้อนเลอมั่งอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่าจะเห็นเพลงเลอบ่อยๆนะคะ มันเป็นแบบนี้จริงๆนะทุกคน ก็หวีผมก่อนนะจ๊ะ ตอนนอนก็ต้องหวีผมนะจ๊ะทุกคนตื่นมาผมจะได้ไม่พันกันนะคะ ก็เสร็จแล้ว เป็นไง สวยมหัศจรรย์ สวยสั่งได้ไปทุกคน ก็ระหว่างนี้นะคะ เพลงก็เดี๋ยวจะไปดูโทรศัพท์เนาะ ก็จะไปดูคลิปดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ก็ขอกินน้ำก่อน กินน้ำเยอะมากช่วงนี้หิวน้ำบ่อยมาก อร่อยค่ะ ก็กินน้ำกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กินไปเรื่อยๆนะ ก็คือน้ำกินแล้วมันก็แบบแซ่บอร่อยดีนะ น้ำนะคะ ช่วยเรื่องสิว แล้วก็ช่วยเรื่องแบบการผลัดเซลล์ผิวของผิว แล้วก็ทำให้ปากชุ่มชื้น ทำให้หน้าชุ่มชื้น ทำให้ตัวชุ่มชื้นนะคะ กินน้ำเยอะๆเป็นประจำ ผิวจะดีนะคะ เขาบอกมานะคะ ก็ นั่นแหละ ตอนแรกเพียงว่าจะเล่นกีตาร์อูคูเลเล่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวข้างห้องเขาจะด่าเอาได้นะคะ ก็กะว่าจะเล่นนะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่าเนาะ มัน ห้าทุ่มจะห้าเออจะห้าทุ่มแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูโทรศัพท์ นะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้านอนกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ กิจวัตรประจำวัน มันคือมันเป็นคลิปสั้นๆอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ มันสั้นมากจริงๆ เออ ก็สั้นแหละ ก็เดี๋ยวไปนอนแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปดูโทรศัพท์นะคะ ก็ดู YouTube ดูอะไรไปเรื่อยๆต่างๆนานาเนาะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มนอนแล้ว ก็นอนวันนี้ขออนุญาต ก็คือจะมาสักเที่ยงคืนนะคะ พิงก็จะนอนหลับแหละ ก็เที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรเงี้ย พิงก็จะนอนแล้วก็ตื่นทีก็สายๆ ก็บางทีก็ดึกๆนะ แต่ว่าวันนี้ไม่น่าดึกนะคะ ง่วงมาก วันนี้ไปโรงเรียนด้วยก็เลยไปรับหนังสือมาก็เลยง่วงนะคะ ก็คือแบบร่างกายไม่ได้พักผ่อน บวกกับช่วงนี้เรียนออนไลน์เพิ่มเสริมๆนะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคน แล้วก็ใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เพลงด้วยเนาะ แล้วก็คลิปนะคะ ก็จะขอแจ้งไว้ตรงนี้ว่าเพลงจะลงเพลงทุกวันศุกร์นะคะ ถ้าวันไหนไม่ลงก็คือไม่ว่างนะคะ ก็หรือขี้เกียจนั่นแหละ แต่เพลงสัญญาว่าจะลงเพลงทุกวันศุกร์จะหาเรื่องมาลงเพลง จะหาเพลงมาให้ เอ้ย จะหาเพลงมาลง แล้วก็ร้องให้ทุกคนได้ฟังนะคะ เสียงอาจจะไม่พอนะ แต่ก็พยายามจะ ฝึกร้องนะคะ แล้วก็อาจจะได้เห็นเพลงร้องเพลงเนาะ แล้วก็ ทุกคนก็อย่าออกไปไหนกันนะ ทุกคนหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วกันนะคะ ก็ไม่จำเป็นก็อย่าออกไปข้างนอกนะคะ เพราะนี้โควิดเด็กเนี่ยระวังโควิดเด็กนะคะเพราะฉะนั้นอย่าออกไปนะคะ นั่นแหละทุกคนไม่มีอะไรและ เพลงก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ก็คลิป ที่จะเห็นหน้าเพลงแบบเต็มๆแบบนี้ก็อาจจะเห็นเนาะ เพราะเพลงผู้ขี้เกียจก็แนะนำให้ไปติดตามตึ๊ดๆๆตรงนี้เลยนะคะ TikTok ไอ จี Twitter อะไรก็บลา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 ก็คือพวกนี้เพลงได้ลงคลิป ส่วนใหญ่เพลงจะลง TikTok นะคะ ก็ไปดูใน TikTok แล้วกันนะคะ ไปละ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็อาจจะเจอกันยาวๆเลยนะ เพราะขี้เกียจตัดต่อ คนตัดต่อคือดิฉันเองค่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะ เจอกันนะคะ ใจเจียน